สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Pranee Rutmuang B6423476 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่อง Preliminary Unit Operation and Process ค่ะ บทที่ 3 นะคะ Preliminary Unit Operation and Process นะคะ ก็จะมีเรื่องน้ำผิวดิน น้ำใต้ดิน แล้วก็น้ำเสียค่ะ น้ำwater supply process นะคะ ก็จะเป็นน้ำผิวดินค่ะ แล้วก็น้ำใต้ดิน น้ำผิวดินนะคะ ก็จะเป็นระบบพวก screening pre-sedimentation นะคะ aeration absorption ค่ะ น้ำใต้ดินก็จะเป็น aeration นะคะWaste water treatment process นะคะ ก็จะเป็นน้ำเสียชุมชน น้ำเสียอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะมีระบบ screening shading นะคะ แล้วก็ grit removal นะคะ screening นะคะ ตะแกรงจะแยกออกเป็นตะแกรงหยาบกับตะแกรงละเอียดค่ะ ตะแกรงหยาบนะคะ ก็จะป้องกันขยะชิ้นใหญ่ ๆ ค่ะ เช่นท่อนไม้นะคะ แล้วก็มักมีช่องตะแกรงเนี่ยกว้างถึง 3 นิ้วหรือว่าประมาณ 75 มิลลิเมตรค่ะ ควรมีกลไกนะคะในการดึงเอาขยะออกจากซี่ตะแกรงค่ะ ตะแกรงละเอียดนะคะ มักติดตั้งหลังจากตะแกรงหยาบแล้วนะคะ ใช้ดักขยะชิ้นเล็ก เช่นกิ่งไม้ใบไม้ค่ะ พวกปลาเล็กปลาน้อยนะคะ แล้วก็มักมีช่องตะแกรงประมาณ 10 ถึง 13 มิลลิเมตรค่ะ นี่เป็นรูปภาพนะคะ Pre-sedimentation นะคะจะเป็นพวกน้ำผิวดินว่าน้ำจากแม่น้ำเนี่ยมักจะมีความขุ่นหรือว่าโคลิฟอร์มเนี่ยนะคะ จึงต้องทำการตะกอนบางส่วนออกไปก่อน ถังตกตะกอนขั้นต้นเนี่ยจึงมักจะเป็นถังคอนกรีตค่ะ เพื่อพักน้ำให้มีระยะเวลาในการตกตะกอนนะคะ ก้นถังเนี่ยเป็นร่องลึกค่ะ เพื่อให้สามารถกำจัดตะกอนออกจากถังได้ง่ายนะคะ กรณีน้ำขุ่นปานกลางนะคะ น้อยกว่า 10,000 NTU นะคะ Overflow rate หรือว่า Surface Loading เนี่ยประมาณ40.7 ถึง 122 นะคะ Detention time นะคะ ก็จะมา0.5 ถึง 1 ชั่วโมงค่ะ กรณีความขุ่นสูงมากกว่า 10,000 NTU แล้วก็มีโคลิฟอร์มสูงถึง 5,000 นะคะ อาจจะต้องใช้ retention time สูงถึง 30 ถึง 60 วันเลยนะคะ ประสิทธิภาพการกำจัดโคลิฟอร์มเนี่ย ประมาณ 80-90%ค่ะ อันนี้เป็นรูปถัง sedimentation นะคะ ต่อไประบบ aeration นะคะ ในขั้นตอน preliminary เนี่ย การ aeration คือการไล่ก๊าซนะคะ ก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์มี H2S นะคะ หรือว่ากำจัด เหล็กแมงกานีสในน้ำใต้ดินโดยถูก oxidation ให้ตกผลึกนะคะ ตอนนี้น้ำขุ่นปานกลาง retention time ก็ประมาณ 0.5 ถึง 1 ชั่วโมงค่ะ flow rate ประมาณ นี้เลยค่ะ ตัวนี้ความสูง เอยความขุ่นสูงมากกว่า 10,000 NTU นะคะโคลิฟอร์มสูงถึง 5,000 นะคะ อาจจะต้องใช้ retention time นะคะ สูงถึง 30-60 วันนะคะ ประสิทธิภาพในการกำจัดโคลิฟอร์ม 80-90%ค่ะ อันนี้เป็นชนิดการทำ aeration นะคะ Spray aeration ก็จะเป็น pressure นะคะ mechanical aerator นะคะ aeration แบบขั้นบันได aeration แบบถาดหลายชั้นนะคะ แบบขั้นบันไดนะคะ ควรยกระดับน้ำเหนือ ระดับน้ำเริ่มต้นให้สูงประมาณ 0.9 ถึง 3 เมตรค่ะ หรือว่า head นะคะ ควรมีตาข่ายหรือว่า กรงปิดเนี่ยเพื่อป้องกันนกหรือว่าแมลงต่างๆนะคะ aeration แบบ ถาดหลายชั้น นะคะ ก็จะเป็นแต่ละชั้นเนี่ย จะหนา 200 ถึง 300มิลลิเมตรค่ะ ในแต่ละชั้นจะมีเซรามิกหรือว่าหินเนี่ยเป็นตัวกลาง ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 50 ถึง 150มิลลิเมตรนะคะ แต่ละชั้นจะห่างกัน 0.5 เมตรค่ะ ส่วนแบบ spray nozzle นะคะ ต้องมี head เนี่ย แล้วก็พื้นที่เนี่ย เพียงพอนะคะ ประมาณ 70 ถึง 140 กิโลปาสคาลนะคะ nozzle orifice นะคะ orifice ทั่วไปขนาด 24 มิลลิเมตร ได้ flow rate 265 ลิตรต่อนาทีนะคะ ที่ head ประมาณ 70 กิโลปาสคาลนะคะ aeration แบบ diffused compressed Air Tank นะคะ มักใช้ในการเติมอากาศสำหรับน้ำเสียค่ะ ความลึกประมาณ 2.7 ถึง 4.6 เมตรนะคะ กว้างนะคะประมาณ 3 ถึง 9.1 เมตรค่ะ Diffuser นะคะจะติดตั้งที่ก้นถังค่ะ โดยใช้ Air Flow Rate เนี่ยประมาณนี้นะคะ การเติมอากาศแบบนี้นะคะ มักจะมีประสิทธิภาพสูงค่ะ เนื่องจาก Contact Time เนี่ยสูงกว่าแบบอื่นค่ะ นี่เป็นการสมการคำนวณนะคะกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับ Aeration นะคะ นี่เป็นตัวอย่างโจทย์นะคะ ส่วน Preliminary Unit Operation ในส่วนของ Wastewater นะคะ Wastewater Treatment Process ก็จะเป็นนะคะน้ำเสียชุมชนน้ำเสียอุตสาหกรรม ระบบ Screening Shading Grid Removal นะคะ มักใช้กับน้ำเสียชุมชนนะคะ แล้วก็น้ำเสียอุตสาหกรรมค่ะ ใช้ในการกำจัดของแข็งขนาดใหญ่ค่ะ เช่น กิ่งไม้ ชิ้นส่วนของพลาสติกเศษผ้านะคะ มีทั้งสกรีนแบบ manual หรือว่าสกรีนแบบมีกลไกในการกำจัดขยะเนาะออกจากตะแกรงค่ะ Manual screening นะคะ ที่ตะแกรงก็ควรห่างขนาด 25-50 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ติดตั้งเอียงประมาณ 30-45 องศานะคะ จากแนวราบค่ะ Mechanical screening นะคะ ที่ตะแกรงควรห่างประมาณ 12-38 มิลลิเมตรค่ะ ติดตั้งเอียงประมาณ 45 องศาถึง 90 องศาจากแนวราบค่ะ โดยปกตินะคะเราจะใช้ประมาณ 60 องศาค่ะ ตั้งเวลาในการทำความสะอาด หรือเมื่อ head มากกว่า 2 นะคะ 2 นิ้วประมาณ 50 มิลลิเมตรค่ะ ควรจะมี bar screen นะคะ ที่สะอาดอยู่เหนือขึ้นไปประมาณ 0.6 เมตรค่ะ เพื่อให้เกิดการไหลแบบคงที่ค่ะ ความเร็วในการไหลหน้าสกรีนนะคะ ก็จะประมาณ 0.46 เมตรต่อวินาทีค่ะ เพื่อป้องกันการตกตะกอนของขยะนะคะ ความเร็วไหลผ่านสกรีนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ในการติดตั้งควรมีอย่างน้อย 2 ระบบนะคะ โดยมีสำรองหนึ่งระบบค่ะ ระบบที่หนึ่งอาจจะเป็น mechanical ค่ะ ระบบที่อีกอันหนึงอาจจะเป็น manual ค่ะ อันนี้เป็น screening แล้วก็ shading นะคะ คือสมการหา heat loss ค่ะ ตัวอย่างโจทย์นะคะให้หาความเร็วระหว่างบาร์ค่ะ แล้วก็ heat loss นะคะ ส่วนต่อไปเป็น grit removal นะคะ grit removal มักใช้กับน้ำเสียหรือว่าน้ำเสียอุตสาหกรรมเช่นกันค่ะ ใช้ในการดักกรวดทรายนะคะ หรือว่าอนุภาคที่หนัก เช่นเปลือกไข่เศษกระดูกเม็ดกาแฟนะคะ วัตถุประสงค์ของ grit removal นะคะ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ปั๊มเสียหายในระบบถัดไปค่ะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดการสะสมของตะกอนในถังเติมอากาศค่ะ แล้วก็ป้องกันการอุดตันในเส้นท่อนะคะ ประเภทของถังนะคะก็จะเป็นแบบน้ำไหลแนวนอน แล้วก็แบบมีการเติมอากาศนะคะ มี horizontal chamber แล้วก็ aerated grit chamber นะคะ น้ำไหลแบบแนวนอนนะคะ horizontal velocity settling chamber นะคะ ความเร็วประมาณ 0.3 เมตรต่อวินาทีนะคะ ซึ่งเป็นความเร็วที่มากพอจะพัดพาตะกอนอินทรีย์แขวนลอยได้ แต่ว่าไม่มากพอที่จะทำให้กรวดทรายที่ตกตะกอนแล้วนะคะฟุ้งไปกับน้ำได้ค่ะ ความเร็วในการตกตะกอนนะคะ จะต้องมากกว่าความเร็วของน้ำค่ะ หรือว่า vs มากกว่า v นะคะ อันนี้เป็นเวลาตกตะกอนของอนุภาคที่ปลายถังนะคะ ก่อนจะออกจากถังตกตะกอนค่ะนี่คือสมการหานะคะ ก็การคำนวณความยาวของถังค่ะ นี่ก็เป็นโจทย์ตัวอย่างนะคะ ให้หาเวลาตกตะกอนค่ะ แล้วก็ความยาวถังความยาวของดีไซน์นะคะ การวัดอัตราการไหลของน้ำเสียเข้าระบบด้วยเวียร์นะคะ มักใช้ติดตั้งหลัง grit chamber นะคะ ก่อนเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสียค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นrectangular weir นะคะตัวนี้ก็จะเป็น V weir นะคะ อันนี้เป็นการหา Q สำหรับที่น้อยกว่า 300 มิลลิเมตรค่ะ หรือว่าประมาณ 30 เซนนี้สำหรับมากกว่า 300 มิลนะคะ สมการคนละตัวค่ะ Aerated Grid Chamber นะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ใช้กับ plant ขนาดกลางใหญ่ค่ะ ส่วนจัตุรัสหรือว่าวงกลมเนี่ยเหมาะกับ plant ขนาดเล็กค่ะ ตอนที่ได้จากส่วนนี้นะคะจะเป็นตะกอนที่ค่อนข้างสะอาดค่ะ พวกในขั้นตอนนี้นะคะ พวกที่ตกตะกอนก็จะเป็นทรายหินกิ่งไม้กรวดนะคะ พวกที่ไหลล้นออกมาก็จะเป็นพวกNTU ต่างๆนะคะ BOD COD ค่ะ Aerated Grid Chamber นะคะ อันนี้เป็นการคำนวณค่ะ อันนี้เป็นflow equalization ถังปรับสมดุลนะคะ เป็นunit หลังจากสกรีนแล้วก็ grid chamber นะคะ จุดประสงค์เนี่ยเพื่อให้น้ำไหลเข้าระบบด้วยอัตราการไหลที่คงที่ค่ะ มีคุณภาพน้ำคงที่ โดยรองรับลักษณะน้ำเสียที่แตกต่างกันได้ค่ะ ลดความแปรปรวนของอัตราการไหลนะคะ จะช่วยให้ระบบมีขนาดเล็กลงนะคะ เนื่องจากอัตราการไหลเนี่ยจะเป็นอัตราการไหลเฉลี่ยนะคะ แล้วก็มักมีการเติมอากาศเพื่อให้เกิดการผสมเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วก็ไม่ให้เกิดภาวะ anaerobic ค่ะ หรือว่าไร้ออกซิเจนนะคะ ปริมาณของ utilization tank นะคะ สามารถหาได้จากhydrograph นี่เลยนะคะ เป็นตัวอย่างการ Utilization นะคะ Neutralization น้ำเสียอุตสาหกรรมมักเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างนะคะ ดังนั้นนะคะ การมีระบบนี้เนี่ยจะช่วยปรับค่า pH ค่ะ ก่อนเข้าระบบบำบัดนะคะทำให้น้ำที่เข้าสู่ระบบเนี่ยจะมีค่า pH ที่เหมาะสมกับ unit ต่อไปนะคะ หากระบบเนี่ยระบบถัดไปเป็น biological process เนี่ยค่า pH ก็จะอยู่ประมาณ 6.5 ถึง 9 ค่ะ ช่วยให้ประหยัดค่าสารเคมีนะคะ ในการบำบัดในระบบถัดไปอีก ที่เป็นกรด wastewater นะคะ ก็จะใช้ปูนขาวโซดาไฟโซดาซักผ้านะคะ หรือว่าอาจจะใช้ limestone นะคะ ที่ upstream หรือว่า downstream ค่ะ หากน้ำเสียมีกรดซัลฟูริกมากกว่า 0.6 เนี่ย ไม่ควรใช้ limestone นะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันนี้นะคะ CaSO4 สะสมบนเบสทำให้เป็นกลางเนี่ยไม่ได้ผลค่ะ แล้วก็หากน้ำเสียมีเหล็ก3บวกหรือว่าอลูมิเนียม3บวกเนี่ย มันจะไปรวมตัวกับ OH นะคะทำให้การเป็นกลางไม่ได้ผลเช่นกันค่ะ ต่อไปเป็น alkaline wastewater นะคะ ใช้กรดซัลฟูริกนะคะไฮโดรคลอริกหรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ถ้าไม่มีแหล่งคาร์บอนไดออกไซด์ก็มักจะใช้กรดซัลฟูริกเพราะว่าราคาถูกกว่าไฮโดรคลอริกนะคะ มักจะจ่ายเข้าที่ก้นถังนะคะ ปฏิกิริยาการ neutralization ด้วยกรดและก็ด่างเนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นระบบนะคะ ควรมีการกวนผสมที่ดี มีการติดตั้ง pH sensor นะคะ ค่า pH ที่ได้จากเซนเซอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนด feed กรดและด่างค่ะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ